สวัสดีครับผมสายดนตรี music ครับ อยู่กับวินเทจกันต่อ วันนี้มาดึกหน่อยนะ <laughs> พอดีว่าเพิ่งได้ ดับเบิลยู ยี่สิบห้า มา Made in Japan นะครับผม ลองฟังเสียงก่อนค่อยมาคุยเรื่องรายละเอียดกัน คนที่ชอบ sound กีตาร์นุ่มๆหวานๆนะ Morris เลยนะครับผม มันมาก <laughs> ผมชอบ Morris อยู่แล้วนะครับผม ดับเบิลยู ยี่สิบห้า Made in Japan นะครับ ตัวนี้สวย สวยมาก ผมชอบรุ่นพวก W เขาเรียกคออะไรนะ V shape เหรอ ใช่ไหม คอมัน ถ้าเป็นคอ C มันก็จะแบบนี้เลย อันนี้มันจะออกประมาณนี้ ถ้าเป็นพวก ดับเบิลยู ยี่สิบห้า นะ ผมชอบมากเลย มันเป็นคอ V shape เวลาเล่นแล้วมันจับง่ายนะครับผม หรือเปล่าผมผมไม่แน่ใจนะว่าผมเรียกผิดหรือเปล่า คอมันไม่ได้เป็นตัว C คอมันจะเป็นแนวเนี้ย อ่า นั่นนะ แล้วก็คอเล็กด้วยนะครับผม โอเค สภาพสวยนะครับผม ตัวนี้ใครปิดก่อนปิดได้เลย ตัวนี้ผมเอาให้ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ พอนะครับผม สายที่ติดมายังใช้งานได้อยู่ สายสภาพยังดีอยู่ ผมเชื่อว่าสายที่ติดมา มัน <laughs> น่าจะดีกว่าสายที่ผมเปลี่ยนให้ อันนี้ผมไม่เปลี่ยนให้นะ ตัวนี้ผมให้สายตัวนี้ไปเลย เพราะว่าสายมันใช้งานดีอยู่นะครับผม น่าเล่นมาก Morris ผมเชียร์เลย เล่นไปเถอะ Morris เวลาขายราคามันไม่ตกเยอะ <laughs> โอเค ไล่จากหัวเลยแล้วกัน อ่ะ ลูกค้าก็ดูตามนี้แหละนะครับผม อ่า แล้วก็ binding รอบหัว สวย โอเค ลูกบิดเดิมๆนะครับผม ด้านหลังตอก Morris นะครับผม ตรงขอบขอบอ๋อขอบขอบไม่ค่อยมีรอย อ่ะ ลูกค้าก็ดูไปด้วยนะครับผม <laughs> บางทีผมขี้เกียจอธิบาย คือจริงๆกีตาร์สภาพมันดีอยู่แล้ว คอ คอสวยเลยนะครับผมนี่ อ่า คอไม่มีเยินนะ มันน่าจะมีรอยนิดหน่อยตรงนี้ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหม อ่า นะครับผม อ่ะ ดูซอกดูอะไรให้เรียบร้อยนะครับผม ก็ปกติทุกอย่างก็สวยดีนะครับผม โอเค ข้างหลังเป็นไม้ rosewood ผมชอบ ดับเบิลยู ยี่สิบห้า กับ ดับเบิลยู สามสิบ ไม่ต่างกันเลย เสียงก็ไม่ต่างกันเลย <laughs> นะครับผม เนื้อไม้สเปคเดียวกันนะครับผม โอเค ก็จะมีฝ้านิดหน่อย ตรงเนี้ย อย่าไปซีเรียสครับผม เล่นมือสอง คือเล่นงานมือสองอ่ะ นักรบอ่ะมันจะมีบาดแผลอยู่แล้ว มันอาจจะมีพวกริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆทั่วไป แต่อย่าให้มันน่าเกลียดมากจนเกินไป บางบางคนหาแต่ของถูกมากจนเกินไป คือมันมีหลายคนนะที่ซื้อกีตาร์จับมาในเพจนี่แหละ อุ้ยสภาพเละมาก คือเขาเน้นของถูก แล้วก็เอามาขอ turn ผมอะเยอะ แต่ผมผมไม่ได้รับ turn นะ ส่วนใหญ่ผมจะเน้นสภาพอย่างเดียว แล้วผมไม่ได้รับซื้อด้วยนะครับผม อันนี้ขอแจ้งไว้ก่อนเลย <laughs> เหนื่อยมากเลย ลูกค้าทักมาจะขายกีตาร์ขี้เกียจต่อรองราคาอ่าผมไม่ได้รับซื้อนะ ผมขายอย่างเดียวนะครับผม ผมมีคนป้อนของให้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับผม คือผมขี้เกียจไปนั่งต่อราคา มันเหนื่อยนะครับผม โอเค อันนี้ต้องขอโทษจริงๆ อ่า ข้างๆ สภาพสวยเลย อ่ะ ลูกค้าก็ดูด้วยนะครับผม สภาพสวยเลย เต็มที่ก็เป็นพวกขนแมวนะ เออ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้อะไรเอ่ย อ๋อ ไม่เกี่ยว เป็นไม้ เป็นไม้ ไม่เกี่ยว ไม่แน่ใจ เหมือนกับว่าแลกเกอร์มันผุด แล้วก็อะไรเขาเรียกอะไรไม่รู้ ดูตามนี้แหละนะครับผม แต่ไม่น่าเกลียดครับ ไม่น่าเกลียด เป็นธรรมชาติของกีตาร์ครับ โอเค ข้างๆ อ่า สวย สภาพสวย ข้างหน้าสวยเลยนะครับ สาย สายเป็นเบอร์สิบนะครับผม touching กำลังดี Morris touching ดีมาก บอกไว้ก่อน ถ้าเป็นพวกยามาฮ่าบางรุ่นเสียงมันจะใสโดด หรือเกือบทุกรุ่นหรือเปล่า ไม่แน่ใจ แต่ถ้าเป็นพวก Morris sound เบสมันจะอุ่น มันเล่นเวลา strum คอร์ดเนี่ยที่ผมชอบ Morris ก็แบบนี้แหละ ยิ่งเป็นกีตาร์พวกแบบนี้เนื้อไม้มันแห้ง เวลาใช้งานไปอ่ะ เนื้อไม้เสียงมันจะเปิดกว้าง ยิ่งเราใช้พวกสายดีๆด้วยอ่ะ เสียงยิ่งดี อุ๊ยเสียงดีมากเลย เล่นแล้วเพลินดี <laughs> เล่นแล้วเพลินดี ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ จริงๆ ดับเบิลยู ห้า ถ้าสภาพไม่ดีอ่ะมันไม่ใช่ราคานี้นะ ราคาสูงกว่านี้อีก ดับเบิลยู ห้า Made in Japan นะครับผม ราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ ค่าส่งแบบโอนเต็มอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เก็บปลายทางอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาท กรณีที่เก็บปลายทางเหมือนเดิมครับผม มัดจำห้าร้อยส่วนที่เหลือจ่ายปลายทาง ผมให้สำหรับลูกค้าที่พร้อมโอนเต็มกับพร้อมมัดจำ ไม่มีการวางสินค้า เอ่อ ไม่มีการเก็บสินค้าไว้ให้ลูกค้าปากเปล่านะครับผม อันนี้ผมขออนุญาตไม่รับจริงๆ สนใจทักแชทส่วนตัวได้เลย ถ้าเจอใน YouTube ลูกค้าแอดไลน์เข้ามาได้เลย ถ้าเจอในเพจในกลุ่มทักแชทส่วนตัวไม่ต้องคอมเมนต์ ถ้าสนใจพร้อมปิดจริงๆทักแชทเข้ามาได้เลย เบอร์โทรมีโทรมาก่อนก็ได้ครับผม โอเค ฝากด้วยนะครับผม รายละเอียดตามที่ผมแจ้งไปให้เลย สวย ตัวนี้สวย เพิ่งได้มาสดๆเมื่อกี้นี้เองนะครับผม อ่า เป็นไม้โรสวูดด้วยราคานี้ ใครที่กำลังกำเงินเดินไปซื้อ เอฟ สาม บนห้างตอนนี้เกือบ ห้าพัน แล้ว <laughs> งานอินโด นี่เล่นพวกงานญี่ปุ่นดีกว่านะครับผม ฝากด้วยนะครับผม ดับเบิลยู ยี่สิบห้า Made in Japan รายละเอียดตามที่ผมลงไว้ให้เลย ขอบคุณมากครับ